5 คนดังที่เคยแต่งงานมากกว่า 1 ครั้ง 1. บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี อดีตนางสาวไทย ประจำปี 2543 และเธอยังเป็นดาราสาวที่พ่วงดีกรีระดับด็อกเตอร์ ซึ่งมีความสามารถอย่างหลากหลายรอบด้าน ทั้งทางด้านการแสดง การร้องเพลง หรืองานทางด้านพิธีกร นั่นจึงทำให้เธอเดินอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาได้อย่างยาวนาน เธอเคยตัดสินใจแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการ และจบความสัมพันธ์ลงไป จนกระทั่งได้มาพบกับความรักครั้งใหม่กับหนุ่มกล้ามโต เอก เอกรินทร์ที่คอยดูแลเป็นกำลังใจ และยืนอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุขจนเธอมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่จะสามารถปกป้องดูแลเธอได้ เธอจึงตัดสินใจแต่งงานอีกครั้งที่จังหวัดเชียงราย 2. แอน สิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ ดาราสาวที่ผ่านการแต่งงาน และผ่านเรื่องราวของความรักมาแล้วหลายรูปแบบกว่าจะมีชีวิตรักที่ลงตัว กับการเป็นเจ้าสาวอีกครั้งของชายหนุ่มเมืองผู้ดีชาวอังกฤษ ที่เริ่มต้นความสัมพันธ์กันมาจากความเป็นเพื่อน จนกระทั่งตัดสินใจร่วมชีวิตกัน ในฐานะของสามีภรรยา ด้วยเหตุผลที่ว่าต่างฝ่ายต่างก็มีความเป็นผู้ใหญ่ และทางฝ่ายชายเองก็เป็นเสมือนกับเพื่อนคู่คิด หรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีมาโดยตลอด ซึ่งเธอบอกว่า ความรักครั้งนี้ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเป็นพิเศษ แต่เน้นที่ความสบายใจ และความเข้าอกเข้าใจกันของทั้งสองฝ่ายมากกว่า 3. โบ ชยาดาลิ่วเฉลิมวงศ์ คุณแม่คนสวยของน้องอาชิที่ใครๆก็รู้จักกันดี โดยเธอได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่ทั้งเก่งทั้งสวย และแม้ว่าจะเลิกรากับอดีตสามีไปแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกอย่างเต็มที่ รวมถึงยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมา ซึ่งเมื่อเธอตัดสินใจแต่งงานใหม่อีกครั้ง จึงมีแต่คนร่วมแสดงความยินดี และเชื่อว่าความรักครั้งนี้ของเธอ จะเป็นความรักที่เรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างแน่นอน 4. นัทมีเรีย เบนเนเดตตี้ หลังจากจบความสัมพันธ์กับความรักครั้งเก่าไป เธอก็ครองตัวเป็นโสดอยู่นานหลายปี จนกระทั่งได้มาเจอกับดาราหนุ่ม อ้ำ อธิชาติชุมนานนท์ที่เข้ามาพูดคุยด้วย เพราะมีเรื่องที่ชื่นชอบหลายๆอย่าง คล้ายๆกัน จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างก็มีความรู้สึกดีๆมอบให้แก่กัน โดยที่ทั้งคู่แทบจะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันให้ต้องหงุดหงิดใจ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอ้ำอธิชาติค่อนข้างที่จะเป็นคนใจเย็นมาก แถมยังชอบแกล้งชอบแหย่ให้คนรอบข้างมีเสียงหัวเราะ โดยเฉพาะตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังโมโห เขาก็จะมีวิธีที่ช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ลงได้ นั่นจึงทำให้ความรักของคนทั้งคู่ราบรื่น และนำพามาสู่การตัดสินใจแต่งงานใหม่อีกครั้งของนัทมีเรีย โดยเป็นการจัดงานแต่งงานที่เรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยบรรยากาศอันแสนอบอุ่น 5. ลูกตาล จริญญาหานรงค์ อดีตรองนางสาวไทย ประจำปี 2532 ที่ได้เข้าพิธีแต่งงานอีกครั้งกับอดีตนักการเมือง ระดับรองหัวหน้าพรรคชื่อดัง หลังจากที่คบหากันมานานนับ10 ปี โดยภายในงานแต่งก็มีลูกๆมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วย